ด้วย Human Capital หรือทุนมนุษย์ นี่จึงเป็นแนวคิดที่ไม่เหมือนกับสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นในท้องตลาด ซึ่งไม่มีอะไรเป็นตัวประกันมูลค่า แต่ Top Up to Rich เราใช้ทุนมนุษย์ เป็นตัวสร้างมูลค่า
ตัวการันตี
เพราะเราเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนต้องใช้มีราคาในการดำรงชีวิตนั่นเองนะครับ ทุกคนต้องใช้จ่ายในการดำรงชีวิต และทุกการใช้จ่ายมันมีอะไรครับ ผลประโยชน์ มีผลกำไรนะครับ มีเรื่องของ transaction ต่างๆเกิดขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือมูลค่าทางธุรกิจที่มันจะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เราระบบ IS จะแปลงทุนมนุษย์ให้กลายเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ ถ้าคุณสมัครไซส์ S ครับ คุณมี 1 พอร์ต ไซส์ M มี 3 L มี 7 XL เหมือน ถ้าคุณเล่นบิตคอยน์คุณมี XL ก็คือคุณมี 15 บิตคอยน์นั่นแหละ นะครับ หรือถ้าคุณเล่นที่ดิน คุณมีที่ดิน 15 แปลงนะครับ แต่พอร์ตแต่ละพอร์ตคือสินทรัพย์ดิจิทัลที่พูดถึงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีระบบ ที่ใช้ในการประเมินมูลค่าของสินทรัพย์หรือพอร์ตแต่ละพอร์ตด้วยนะครับ ผมยกตัวอย่างถ้าคุณเป็น XL นะ ตอนคุณสมัครครั้งแรก XL พอร์ตแต่ละพอร์ตของคุณเหมือนที่ดินเปล่า ว่างเปล่า ทันทีที่คุณเริ่มเอาทรัพยากรมนุษย์ใส่เข้าไป เหมือนกับคุณเริ่มอะไรครับ คุณเริ่มไถนาหว่านไถ เริ่มใส่เมล็ดพันธุ์ เริ่มใส่ปุ๋ย เริ่มรดน้ำ เริ่มเอาสาธารณูปโภคเข้าไปในพื้นที่คุณ แล้วบ่มเพาะเลี้ยงพืชผลิตภัณฑ์ของคุณ เกษตรภัณฑ์ของคุณนะจนมันเติบใหญ่ จนมันมีมูลค่าเช่นเดียวกันครับ นี่คือที่ดินในอากาศ นะครับ ผืนดินในอากาศ ที่หลายคนมักจะนึกถึงเมตาเวิร์สที่ไอ้มาร์คซักเกอร์เบิร์กพูดถึง นะครับ การจับจองที่ดินบนอากาศ อะไรก็แล้วแต่ วันนี้ครับ Top Up เราทำมานานแล้ว คุณเอาทรัพยากรมนุษย์ใส่เข้าไป และทรัพยากรมนุษย์เหล่านี้ คุณใส่ปุ๋ย ใส่ พรวนดินเข้าไป เขาเริ่มเติบโตขึ้น เติบโตขึ้น เติบโตขึ้น จนกระทั่งพอร์ตแต่ละพอร์ตของคุณเนี่ย มีรายได้วันละเท่าไหร่ครับ 5,000 พอร์ตแต่ละพอร์ตมีรายได้เกิดขึ้นวันละ 5,000 ถ้ามันมีรายได้วันละ 5,000 ทุกวัน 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 คุณรู้ไหมครับว่าการที่คุณมีรายได้วันละ 5,000 ทุกวันเนี่ย ถ้าคุณจะต้องเอาเงินไปฝากธนาคาร คุณต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ ฝากธนาคารถึงจะได้ดอกเบี้ยวันละ 5,000 บาท วันละ 5,000 บาท เดือนละ150,000ปีละแล้วแต่ คุณต้องมีเงินเท่าไหร่ครับ ดอกเบี้ยแบงค์ให้ดอกเบี้ย 0.4% ต่อปี คุณต้องมีเงิน 360 ล้านบาท คุณถึงจะได้ดอกเบี้ยวันละ 5,000 บาท แสดงเห็นว่าพอร์ตนี้ ถ้าคุณมีรายได้เกิดขึ้นวันละ 5,000 มันเท่ากับคุณมีเงินฝากธนาคารเท่าไหร่ครับ 360 ล้าน
360 บาท
วันที่คุณสร้างพอร์ตของคุณจนมันมีรายได้เกิดขึ้นแบบนี้แล้ว คุณอยากจะขายครับ ตัดขายออกไปได้ครับ คุณสามารถตัดพอร์ตที่ 15 ขายกับคนจีน 18 ขายคนอเมริกา 13 ขายคนยุโรป 12 ขายคนออสเตรเลีย คุณสมมติคุณตัดพอร์ตที่ 8 ถึง 14